สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกับพี่จ่าปทุมราชคือเก่าพี่น้องครับ บรรยากาศกำลังกำลังขุดมันอยู่พี่น้องครับมื้อนี้พี่จ่ามาอยู่บ้านสามแยกครับตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้นะครับอ้ายเพิ่นสิแบ่งปันงัว ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องครับสามตัวครับ งัวงามพี่น้องครับมื้อนี้ครับ แบ่งปันครับเพราะว่าเพิ่นยากกับขุดมันอยู่มันก็สิเอานะพี่น้องครับกรีดยางก็สิกรีดงัวก็สิเลี้ยงก็จักสิเอาทางใดนะครับก็เลยสิแบ่งปันพี่น้องครับเอาราคา เกษตรกรเลยพี่น้องครับงัวงามครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับงัวมีงัวสามตัวพี่น้องครับ เอาเบิ่งนำกันครับยกหลังครับ พี่น้องครับมาเบิ่งงัวนำกันครับ กับไอ้ลุงพี่น้องครับ ไอ้ลุงเพิ่นแบ่งปันสิแบ่งปันงัวสามตัวพี่น้องครับนี่ครับ สามตัวครับมีหัวหลุดนำพี่น้องครับตัวหนึ่งครับ ตัวแรกครับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้พี่น้องอุ้ยใหญ่มาเป็นสร้างพี่น้องครับ ด้านหนาเลยครับ ตัวนี้เป็นงัวเท่าโบสครับ งัวเท่าโบสนะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้องครับ หนาตึบเลยครับ ได้หนาได้ลึกพี่น้องครับงัวตัวนี้ครับท้องสามเดือนกว่าครับ ผสมนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง มาพี่น้องครับ ผสมหลอดมากครับตัวทองให้เรียบร้อยประกันทองครับตัวนี้ครับ อ้ายเปิดไปเท่าไหร่ครับ อ้ายเพิ่นเปิดไปนะครับเจ็ดหมื่นห้าพันต่อรองได้พี่น้องครับวิ่งงัวตัวนี้ครับ เจ็ดหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ งัวเท่าโบตัวนี้พี่น้องอุ้ยหนาแห้งนะครับหนาแห้ง ท้ายสูงร้อยสี่สิบครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ หัวหลุนด้วยกำเนิดเนาะอ้ายเนาะบ่ได้เฮ็ดเขานะครับ มาแตะหน่อยมันครับพี่น้องครับอุ้ยสีเทาโบดครับ มันเปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพันครับต่อรองไหนครับงัวตัวนี้ครับ เพิ่นว่าเป็นเงือดลอยแต่ว่าอยู่ใบเพิ่นว่าครับผสมนี่นะครับพี่น้องครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ มีใบมีหลอดครับตัวทองให้เรียบร้อยครับวันที่ผสมนะครับเก้ากันยาหกสี่ครับกำหนดคลอดยี่สิบเอ็ดมิถุนาหกห้าพี่น้องครับ ตัวทองอ่ะเด้อครับ ประกันทองครับงัวตัวนี้ครับ เคยมีลูกกับจักตัวได้ เคยมีลูกกับสองตัวครับพี่น้องครับ ตัวที่สามในทองนะครับ เพิ่นเคยเป็น lumpy skin แล้วครับแต่ว่าเพิ่นก็เศร้าแล้วเนาะ เศร้าแล้วครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้ได้หนาแห้งครับ ได้หนาได้ลึก เบิ่งครับเบิ่งต่างก็ครับต่างมือลึงพี่น้องครับ ลึกๆเลยงัวตัวนี้ครับลึกครับ ขาถกขาถอนไม่ได้เนาะ ประกันตำหนิประกันท้องครับ เบิ่งความหนาบาดเดี๋ยวพี่น้องอุ้ย <laughs> หนาแห้งครับงัวตัวนี้ครับ เพศสีดำครับพ่วงหางสีดำครับเป็นงัวเครื่องดำครับ นุ่มสีเต้าครับ นุ่มสีเต้านะครับ งัวนิสัยดีพี่น้องครับ มันเปิดไปเจ็ดหมื่นห้าพันครับต่อรองเลยครับ งัวใหญ่ดีเด้พี่น้อง มันหนาครับหนาหนาพี่น้องครับ อ้วนตับเลยความลึกเราเว้าถึง <laughs> ลึกๆเลยงัวตัวนี้ครับ หัวลุ้นโดยกำเนิดครับเบื้องหน้าตาพี่น้องครับ หัวลุ้นโดยกำเนิดครับบ่ได้เฮ็ดเขาเด้อ ท้องสามเดือนกว่าครับ เคยเป็นลัมปีสกินแล้วครับตะโดนแล้วแต่ก็เศร้าแล้วครับ แค่มีร่องรอยซื่อนะครับ หนาแห้งอู้ได้ลึกแห้งเนาะ ต่างบือลึง อ่ะเบิ่งกีบเล็บครับ
เล็บงามเหยียบขี้ตมมากคือ
<laughs> เหยียบขี้ตมมา กีบเล็บงามครับพี่น้องครับ
เล็บงาม
อ่ะยางโชว์เลยบ่อ่ะยางโชว์เนี่ย อู้ยใหญ่แห้งพี่น้องครับพูน <laughs> ว่าเป็นสร้างพี่น้องอุ้ยเอา เจ็ดหมื่นห้าพันครับ ผู้ใดมักกะโทรมาหาไอ้ลุงเพิ่นเลยครับมาต่อรองราคาพี่น้องครับ บ่ผิดหวังเลยครับงัวตัวใหญ่แห้งพี่น้องหนาแห้ง ถ้าพี่จ่าทายพี่โอมาพี่จ่าว่าตัวหนาก็มูพี่น้องอุ้ย เงาหางเป๋พี่น้องครับใหญ่ครับ
หางใหญ่
ตาหลังกว้างๆเลยงัวตัวนี้ เบิ่งครับ ขึ้นไปนอนได้เลยหลังเพิ่นมันหนาไหล เพศสีดำครับพวกหางสีดำเป็นงัวเครื่องดำครับงัวเท่าโบสนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาไอ้ลุงมันครับ อยู่บ้านสามแยกพี่น้องครับ ทางไปทางคำโพนครับเส้นนั่นละสามแยกคำโพนนี่ละ เอออยู่ลานยางเลยนะครับเนี่ยเป็น เนี่ยลานยางเลยเห็นไหมครับเนี่ยทางโค้งเลยออกจากสามแยกประมาณ หกร้อยเมตรนะพี่น้องครับอยู่ข้างทางทางทางโค้งเลย มาแบ่งปันพี่เลี้ยงครับเพิ่นยากเพิ่นว่า จักสิขุดมัน จักสิกรีดยาง จักสิเลี้ยงงัวเอ้า เพิ่นก็เลยเอาขอแบ่งปันพี่น้องครับ ใหญ่ดีครับงัวตัวนี้ครับ หนาแห้งครับได้ลึกพร้อมนะครับ ที่สำคัญเพิ่นท้องพี่น้องครับ ผสมเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง มาครับตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ ลูกสามในท้องครับนิสัยดีครับ อู้ใหญ่แห้งพี่น้องครับ ถ้ามีใบเลื่อนลอยนี่พี่จ้าก็จะเสื้ออยู่เลยนี่ แต่ว่าก็ตามนี่เนาะบ่มีใบเนาะ <laughs> เสื้อเสื้อถ้ามีใบเลื่อนลอยก็เสื้อครับ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่มีใบเนาะก็ตามนี่พี่น้องครับ อุ้ยเลือดสูงครับพี่น้องครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบครับ แข้งขาบ่ต้องเว้าถึงครับใหญ่ครับ ใหญ่หนาลึกงัวตัวนี้ครับลูกสามในท้อง ผู้ใดสนใจนะครับกระโทรมาหาอ้ายเป็นครับ เพิ่นเปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพันพี่น้องครับ เจ็ดหมื่นห้าพันครับต่อรองได้ครับ แถวบ้านพี่จ่าบ่มีพี่น้องครับใหญ่ๆเลย <laughs> โอ้ย นี่หนาเติบเลย เอาสำหรับตัวแรกครับ ต่อไปเบิ่งงัวตัวที่สองพี่น้องครับ มากหลายเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ อุ้ยมันใหญ่หลายพี่น้องหนาเติบเลย หนาแห้งนิสัยดี อ่ะต่อไปเบิ่งงัวตัวที่สองนะครับ กับอ้ายเป็นครับนี่ ตัวนี้ก็มากพี่น้องครับมากหลายตัวนี้ เบิ่งตัวที่สองครับ ตัวนี้คือกันพี่น้องครับเป็นงัวเท่าโบสด้วยกันครับ งัวเท่าโบสกะสิบามันนะเนาะเป็นบามันแล้วบามันลูกผสมแล้วพี่น้องครับ ได้หูได้เขาแล้วโครงสร้างไปทางคุณแล้วครับ เพิ่นตื่นเพิ่นตื่นครับ งัวตัวนี้ครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
ร้อยสี่สิบเจ็ด
อุ้ยเบิ่งพี่น้องครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบพี่น้องครับงัวตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะเพิ่นผสมนะเพิ่นผสม ผสมเจ้าหุดตันมาพี่น้องครับ มีใบมีหลอดครับ อ้ายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่สิบเจ็ด
เพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้องครับ สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้ครับราคานี้ครับพี่น้องครับบุ้ยครับ งัวตัวนี้โค้งสร้างดีครับ โค้งสร้างดีหนาโหนกงามครับงัว งัวเป็นเครื่องดำนะครับงัวเท่าโบสตัวนี้ครับ ก็สิพาบามันแล้วบามันลูกผสมแล้วพี่น้องครับ งัวตัวนี้นะครับเพิ่นผสมนี่ครับ ผสมเจ้าหุดตันมาครับพี่น้องครับ ผสมวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาครับ ได้ประมาณสองมือพี่น้องครับงัวตัวนี้ไซส์ดีครับ งัวตัวนี้นะครับเคยมีลูกแล้วตัวหนึ่งได้เนาะ เคยมีลูกแล้วตัวหนึ่งครับตอนเพิ่นเป็น lumpy skin นั่นแหละ แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้เป็นนะมันบ่เห็นร่องรอยเลย เพิ่นออกลูกมาลูกเพิ่นเป็นพี่น้อง ลูกเพิ่นอายุกับบ่กี่อาทิตย์นะครับก็ตาย นะครับลูกเพิ่นตายพี่น้องครับ เป็น lumpy skin ตายนะครับ มันเคยเป็นลูกกับตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ก็ตอนนี้ก็ผสมไม่แล้วนะครับผสมวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาครับตัวนี้ครับ เพิ่นเปิดในราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับต่อรองได้นะครับ อู้ราคานี่พี่น้องครับงัวตัวนี้โค้งสร้างสูงเด้ครับ เพิ่นเปิดไป สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับต่อรองได้พี่น้องครับงัวตัวนี้ครับ เป็นงัวเครื่องดำครับเอาเบิ่งเพศครับเพศสีดำนะครับ ตาหลังกว้างนะครับพ่วงหางสีดำนะครับ นมสีเต่านะครับเด้อ นมกับมีร่องรอยดูดอยู่น้อยนึงครับแต่ดูดปลายนะพอลูกเพิ่นตายนะครับ ก็บอกความจริงนี่แหละนะครับ โครงสร้างดีครับงวดตัวนี้ครับงวดเท่าโบสตัวนี้ครับ โอ้ยสดๆใสๆเลยหน่อยเนาะ เบื้องหน้าตาครับวันนี้ครับ หน้าโหนกงามครับขอบหูปลายหูสีดำครับ แมนโบดมาหลาย งวดเท่าโบดตีพี่น้องครับ ปุ่นต่างกันจอนเลยครับ งวดนี้ไซส์ดีครับโครงสร้างผลงามงวดตีครับ กีบเล็บงามครับอ่ะจูงยางเบิ้งอ้อมโตงมาครับ นิสัยดีพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบอกลบเคยไปลูกกับตัวนึงครับ ผสมในสองมือที่ผ่านมาพี่น้องครับอ่ะ ใหญ่บ่พี่น้องครับ เปิดราคาดิปุ้ยตัวใหญ่พี่น้อง เอา คุณครับอ่ายางโชว์พี่น้องงามบ่ครับสดใสบ่งอตัวนี้ งามพี่น้องครับ โครงสร้างคนใหญ่งาม เคยไปดูกับตัวหนึ่งครับคุณครับยืนงามงอตัวนี้ครับ แม่นท่านยืนเชิดดี
มีขายทุกขายท้อนรับประกัน
นี่ไอ้ขาถูกขาถอนส่งสุดส่งจมบ่มีเด้อครับอ่าเบิ่งเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งต่างเบิ่งลึง อ่าน้ำลางมันก็หอดล่ามหอดนมเด้อพี่น้องครับงามครับงัวตัวนี้ ปูนไปแล้วไปหาหมูแล้ว งามพี่น้องครับงัวสดๆใสๆครับ งัวเคยไปดูกับตัวนึงครับ ต่างบือลึงมันครับล่ามไปหอดนม อ่ายืนโชว์เนี่ยงามบ่ เปิด สี่หมื่นเจ็ดพัน พี่น้องครับต่อรองได้ครับงัวตัวนี้นะครับ อนาคตไกลแน่นอนครับ โอ้ลมก็แห้งๆพี่น้อง ผสมจงหุดตันมากครับ มีใบมีหลอดครับ หนาสื่อครับทุกตัวนี้ครับ อ่ะสำหรับตัวที่สองครับเอาไปปลูกไว้ไอ้ครับ งามลายพี่น้องครับแต่ละตัวของเรา พี่น้องครับมาเบิ่งงัวตัวสุดท้ายครับตัวที่สามครับงัวตัวใสแห้งครับงามแห้ง งัวสดๆใสๆพี่น้องครับตื่นกล่องพี่จ้านะครับ ก็อาจจะเข้าใกล้บ่ได้ปานใด <laughs> งัวนิสัยดีครับแต่มันตื่นกล่องนะครับเป็นอ่ะงัวตัวนี้ครับ เป็นงัวแม่สาวนะครับตอนนี้เพิ่นผสมโตมาเนาะไอ้เนาะ ผสมโตมาครับ ผสมในเดือนกว่าแล้วเนาะ โซสมบามันสีแดงมาพี่น้องครับ ถ่ายมันสูงร้อยสามสิบบวกลบครับพี่น้องครับงัวตัวนี้ครับงัวแม่สาวครับ งัวแม่สาวนะครับผสมมาแล้วเดือนกว่าครับตัวนี้อ้ายมันเปิดไปนะครับสี่หมื่นหนึ่งพันต่อรองเลยครับ สี่หมื่นหนึ่งพันต่อรองเลยพี่น้องครับ งัวแม่สาวพี่น้องครับอนาคตก็สิใหญ่ไปไหนเด้อครับ ตอนนี้ผสมมาแล้วเดือนกว่าครับ เดือนมันตื่นกล่องพิจานะครับถ่ายสูงร้อยสามสิบบวกลบครับ งัวตัวนี้ใสแห้งครับงัวแม่สาวครับ ตัวสดใสเลยนะครับ มันตื่นกล่อง กับเจ้าของก็บ่มีหยังเลยพี่น้องครับตื่นแต่พี่จานี่แหละนะ เปิดไว้สี่หมื่นหนึ่งพันพี่น้องครับสี่หมื่นหนึ่งพันต่อรองได้ครับงัวตัวนี้ครับ งัวแม่สาวครับ ตอนนี้ผสมในเดือนกว่านะครับ เพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นหนึ่งพันครับต่อรองได้อยู่เด้อครับโทรมาหาอ้ายเพิ่นครับ อ้ายเพิ่นใจดีครับ ชื่นชอบก็โทรมาเลยแบ่งปันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวแม่สาวครับสดๆใสๆแห้งงัวตัวนี้ครับ งัวใสแห้งหน้าตางามครับ ตัวสีแดงๆนะครับ ผมมาตื่นกล่องพิจารนะครับ เป็นเป็นงัวเครื่องดำหน่อยเนาะ งัวเครื่องดำนะครับเพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ นี่เล็บงามครับขาทกขาทอดบ่มีสวงสุดสวงจมบ่มีครับงัวตัวนี้นะครับ เพิ่นตื่นกล่องพิจากับบ่อยากเอาไปไก่เพิ่นนะครับ งัวนิสัยดีอยู่อยู่กับเจ้าของล่ะ ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาหาอ้ายเพิ่นครับมาแบ่งปันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ตัวนี้เพิ่น เพิ่นว่ามันงามตัวนี้ครับ มันงามจังหน่อยก็อีกจักเดือนหนึงก็ตัวท้องให้แล้วครับเพิ่นมั่นใจเดี๋ยวก็ติดพี่น้องครับงัวตัวนี้ งัวอนาคตครับ เออครบกำหนดตรวจก็สิตรวจอายุเพิ่นว่ายังมันฮอดสองเดือนเพิ่นว่าเพิ่งได้เดือนกว่า ก็บ่เป็นหยังนะครับผู้ใดมัก เอาไปรุ่นก็ไปรุ่นได้พี่น้องครับหรือจะถ่าให้มันตรวจผ่านก็ได้บ่มีปัญหาครับงัวตัวนี้อนาคตไกลแน่นอนครับ จังหน่อยมันท้องออกมากอะห้าหมื่นกว่าอยู่แล้วครับงัวตัวนี้ มันเปิดไปสี่หมื่นหนึ่งพันครับต่อรองได้ครับ มันเปิดไปสี่หมื่นหนึ่งพันครับงัวตัวนี้ครับ งัวแม่สาวนะครับ ผสมโตมานะครับต่างมือหนึ่งงามพี่น้องครับงัวตัวนี้ งัวยืนยืนงามงามพี่น้องครับนี่ครับ โครงสร้างเพิ่นดีครับ สายสูงร้อยสามสิบบวกลบครับเปิดไปสี่หมื่นหนึ่งพันนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาอ้ายเพิ่นครับ สำหรับตัวที่สามนะครับ ตัวตัวแรกครับพูนครับยุงหลังมัน พูนหัวลุนครับพี่น้องครับอันซ่อนมาครับ ตอนเพิ่นเปิดไปเจ็ดหมื่นห้าพันครับทองสามเดือนครับ สำหรับมือนี้พี่จ้ามีฝากพี่น้องสามตัวครับ มาแบ่งปันไปเลี้ยงให้เด้อครับ เพิ่นยากกับมันยากกับไอ้กรีดยางนะครับ รับซื้อยางนะมันว่านะครับเลยยากก็แบ่งปันราคาเบาๆไป สำหรับคลิปนี้พี่จ้าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ